เราตถาคตไม่สามารถแก้กรรมให้ใครได้ นะเพราะกรรมนั้น เป็นเผ่าพันธุ์ กรรมนั้นเป็นแดนเกิดกรรมนั้นเป็นผู้ติดตาม กรรมนั้นเป็นที่พึ่งอาศัย บุคคลใดทำกรรมอันใดไว้ ย่อมเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นหากมันแก้กรรมให้กันได้ และทำให้บุคคลนั้นเป็นผู้พ้นออกจากกรรมได้จริงๆท่านคงแก้กรรมให้พระเทวทัตแล้ว แม้แต่พระโมคคัลลานะ ผู้เป็นอัครสาวกผู้มีฤทธิ์มากบิดามารดาของพระโมคคัลลานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ คือไม่มีความศรัทธาไม่มีความเคารพไม่มีความเลื่อมใสไม่ศึกษาไม่ประพฤติไม่ยินดี ไม่ให้ทานเป็นผู้ที่มืดบอดอังนะนี่แม่กับพ่อของพระ พระอรหันต์นะ พอตายปุ๊บสิ้นลมปั๊บ ไปเกิดเป็นเปรต พระโมคคัลลานะเห็นว่า ภพที่พ่อกับแม่ตนเองไปเป็นเปรต แม้แต่ข้าวในบาตร ป้อนใส่ปากก็กลายเป็นถ่านไฟ ท่านเปรียบไว้อย่างนั้นในตำราจึงมากล่าวถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมจึงเป็นเหตุฉะนั้น นะ แม้แต่เราตถาคตนะก็ไม่สามารถ นะที่จะแก้กรรมให้ใครได้ เห็นไหม เรายังทำไม่ได้เลย ถ้ามันทำได้ปุ๊บ พระพุทธเจ้าคงยกกองทัพพระอรหันต์ปิดนรกหมดแล้ว